กรณีคุณลุงนะครับที่เสียชีวิตนะครับคนขับเรือนะครับหรือนายเรือนะครับปัจจุบันยืนยันแล้วไปพบที่พระรามแปดนะครับแถวโรงพยาบาลศิริราช นะครับเป็นคุณลุงคนขับนะครับอายุหกสิบปีนะครับเจอแล้วเสียชีวิตยืนยันแน่นอนเสียชีวิตแล้วนะครับ อยู่ที่กรุงเทพนะครับลอยไปติดที่กรุงเทพนะครับแถวพระรามแปด และเมื่อสักครู่นะครับมีรายงานนะครับว่าพบศพผู้เสียชีวิตที่พระรามหกนะครับแต่เก็บกู้ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นผู้ชายซึ่งหมายความว่าคุณป้ายังไม่เจอเพราะนั้นทีมเสิร์ชหา ผู้สูญหายในน้ำของสมาคม เรานะครับสมาคมอยุธยารวมใจกู้ภัยอยุธยาลงไปปฏิบัติภารกิจใต้น้ำตัดเชือกทั้งหมดห้าเส้นนะครับที่ผูกกับเรือนะครับห้าเส้นเป็นที่สำเร็จแล้วค้นหาโดยรอบอย่างละเอียดนะครับไม่พบนะครับไม่เจอคุณป้านะครับ ทำให้วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจโดยการตัดเชือกห้าเส้น นะครับแล้วก็ค้นหาโดยรอบแล้วไม่เจอคุณป้าส่วนศพคุณลุงนั้นไปเจอแล้วนะครับที่พระรามแปด เพราะนั้นศพคุณป้าน่าจะลอยอยู่ในแม่น้ำที่ใดสักที่หนึ่งนะครับขอวอนให้พี่น้องประชาชนที่บ้านอยู่ริมแม่น้ำสอดส่องนะครับมีอะไรก็โทรแจ้งกู้ภัยอยุธยาครับหรือพื้นที่นั้นๆกู้ภัยพื้นที่นั้นๆ ก็ได้นะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับ ญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองรายครับกู้ภัยปฏิบัติภารกิจมาทั้งหมดสี่วันสี่คืนนะครับ อย่างเต็มพิกัดเต็มที่นะครับโดยไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นบริการฟรี ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับสโลแกนไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดนะครับเราไม่ทำใครจะทำครับเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมพีชีพนะครับลงไปใต้น้ำ นะครับพร้อมนะครับพีชีพครับวันนี้สี่วันผ่านไปนะครับพวกเรารอดชีวิตกลับมานะครับปฏิบัติภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทั้งหมด นะครับภารกิจที่มอบหมายให้กู้ภัยทั้งหมดนะครับทุกภารกิจที่ กรมเจ้าท่านะครับท่านรองอธิบดีรองภูมิเนี่ยเขามอบหมายภารกิจให้เราทุกภารกิจสำเร็จภารกิจทุกภารกิจนะครับต้องบอกว่าทุกทุกภารกิจสำเร็จภารกิจ นะครับแต่การลากจูงเรือนะครับเข้าฝั่งมันไม่ใช่ภารกิจของเรานะครับภารกิจของเราคือโดมเสิร์ชค้นหาดำไปผูกเรือเราทำทุกภารกิจสำเร็จลุล่วงครับเรือดึงแล้วเจ็ดลำเชือกห้าเส้นเมื่อคืนดึงไม่เข้า นะครับก็ขอ แถลงการดังนี้นะครับ ว่าเรา วันนี้นะครับจากแนวโน้มนะครับการดู นะครับการเฝ้าฟังนะครับ เห็นท่านรองท่านแถลงข่าวอยู่คาดว่าจะยุตินะครับยุติการปฏิบัติภารกิจทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะครับรอนะครับให้น้ำลงนะครับมากกว่านี้นะครับเรือจมอยู่ใต้น้ำเห็นท่านว่าจะเปิดการจราจรบริเวณ นะครับลุ่มแม่น้ำป่าสักและลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าการปิดกั้นการจราจรปิดมา สามสี่ วันแล้วนะครับธุรกิจทางเรือหยุดชะงักทั้งหมดนะครับเรือไม่สามารถเดินเรือได้